นี่มันจะมีเสียงนะเวลาที่ผมจับศรของผมนะครับมีเสียงเตือนนะเฮ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้าแน่
มันจะมีคลื่น
เนี่ยเตือนอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเรียวม้าจะเข้ามาฟัน เนี่ยเห็นไหมเขาฟันใช่ไหม อ่ะแล้วที่ผมหลบไม่ได้ครับ คือพลังแม่งเร็วเกิน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่ถ้าป้อมนะเว้ยเพื่อนเดี๋ยวเราก็เครียดว่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันจะตายห่ากันแล้ว เช็คตรงนี้ไม่มีเช็คพุ่ม จะล้วงเหรอจ๊ะจะล้วงเหรอจ๊ะ หายละ ดาบแดงกูมาแล้วไง ดาบแดงกูมาแล้วไง ไอตัวไปล่ะ พลังคือพลังบวกเราจะฆ่าศัตรูพลังลบ มันไม่สำคัญ มาดิ แล้วไปขึ้นพลังบวกไปบวกกันจริง เชื่อ อะไรครับเนี่ย ใครเคยโดนเกลียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนเริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที ก็ถ้าผมแพ้นะครับก็ไปโทษคนคนนี้เลยนะครับเรืองศักดิ์ภักดี <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton นะครับวันนี้มีเพื่อนๆขอให้เล่น Yorn offlane หน่อย Hutton จัดไปครับผม นี่คือคลื่นพลังนะครับคลื่นพลังบวกส่งให้ถึงคลื่นพลังลบแล้วตอนนี้เราได้มา16 บาทนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ นี่มันจะมีเสียงนะเวลาที่ผมจับศรของผมนะครับ หรือผมจับธนูของผมนั่นเองมันจะมีเสียงเตือนนะเฮ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้าแน่มีพลังคลื่นนะครับมีพลังคลื่นร้ายอยู่ด้านหน้านะครับผม เนี่ยเตือนอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเรียวม้าจะเข้ามาฟัน เนี่ยเห็นไหมเขาฟันใช่ไหม อ่ะแล้วที่ผมหลบไม่ได้ครับ คือพลังแม่งเร็วเกิน พอนะครับก็ ผมได้ดู คลิปเจ้าของเขาเรียกว่าอะไรวะพลังคลื่นพระพุทธเจ้านะครับ มาประมาณหลายวันก่อนแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยขอเข้ามานานแล้วนะครับซึ่งแม่งเข้ามากันพอดีนะครับผมก็รวมคอนเทนต์เลยจากอันนั้น อันนี้มาปนเปกันก็มั่วกันไปหมดเลยนะครับแล้วเป็น Yorn offlane ด้วยผมคิดว่าตอนนั้นเพื่อนๆมีคนขอแกลก offlane มา ผมคิดว่าอันนี้แม่งยากกว่าแกลก offlane อีกผมจะยืนยังไงก่อนในช่วงต้นเกมและผมจะยืนยังไงก่อนถ้าผมอยู่ในเลน offlane คือป่าเขาจะเริ่มฟ้าใช่ไหม จบบนนะครับนะเขาจบบนแปลว่าอะไร ผมต้องเจอ2 รุม 1นะครับ ผมต้องเจอ2 รุม 1นะครับ1 ต่อ 1กูใช้ชีวิตยากอยู่แล้วนะครับ อันนี้ขอบ่นก่อน <laughs> เดี๋ยว เรารีบฟาร์มผมจะตั้งใจฟาร์มนะครับผมจะตั้งใจ ไม่แหลมแล้วกันนะครับเกมนี้ ผมจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยยากลำบากไปพร้อมผมเวลาผมหาตังค์ ไอ้เชี่ยเอ้ย ต้องทำเสียงเนี่ย ไม่ทำยากเนาะ เสียงกูเหมือนตดอ่ะไอ้ พอเถอะ เดี๋ยวแม่งคนเพื่อนแดกข้าวอยู่แล้วแดกให้ลงพอแล้วเนาะแค่นี้พอ เอ้ย เราเครียด เอาดิ เอาฟิวก็พอแล้ว เอารู้กันรู้กันรู้มือ เดี๋ยวสติเลยครับช่วยเพื่อนฟาร์มเอ้ย เอเค เฮ้ยโหพี่ไม่ตายได้ไงวะนักนาคูดเอาเว้ยได้เป็นหนึ่งคิวว่ะไม่น่าเชื่อ
มังกรของเราถูกโจมตี
สอนพลังบุญ พลังโคโนโม โอ้ my god กูยิงมาโคโนโม พี่ก็ไปเล่นการ์ดนี่พี่ อ๋อขึ้นมาเคลียร์ให้เรียวมาร์กอยู่นะครับ โอ้ย โอ้ย มาแล้วมาแล้วเฮีย มีสัญญาณนี่ นี่เราแทง
An ally has been
มาดิวะมาดิวะมาดิวะหมดนะหมดนะไม่มี skill หนี ฟิว เฮียเลนได้ยังไงวะเนี่ย ฮ่า คริใหญ่ของเอ้ย ขี้ใหญ่จะไปสู้อะไรแม่งปืนใหญ่ AK วะเนี่ย โอเคนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตอะไรไหม กาลีแม่งขึ้นมาด้านบนเว้ย มันเอาเรียวมาไปเลนกลาง โอ้ my god เอาฟาร์มให้หมดนะครับตรงนี้ ตอนที่เป็น fighter เราก็ฟาร์มตรงนี้นะผมจะเล่นเหมือน fighter เอ้ยเล่นแบบ offlane นะครับเล่นเป็นสาย offlane เลยแค่ เพื่อนๆอย่าไปหาทำนะลืมบอกเลยว่าอย่าไปหาทำไม่ เล่นโคตรยากนะครับ แค่นี้ก็ใช้ชีวิตลำบากอยู่แล้ว จืดจืด สลิกสติงแล้วกัน นะครับ ย้ำกูต้องย้ำอีกแล้วย้ำอีกทีนะครับ รองเท้ากันซีกับสลิกสติงไม่ทับนะครับไม่ทับคือมันจะใช้กัน อีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าเพื่อนๆโดนนาคอสยกก่อนเลยยกก่อนเลยยังไม่ได้ทันได้ยิงนะยกก่อนเลยรองเท้าทำเขาเรียกว่า ทำงานนะครับตอนที่เรายิงแล้วติดคีอ่ะนั่นก็ตามสถานะอันนั้นมันแยกกันนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีคนเม้นแบบนี้อยู่นะผมประมาณปีกว่าแล้วที่ผมเถียงอ่ะเมื่อกี้เกียรเถียงละ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่ถ้าป้อมนะเว้ยเพื่อน มึงให้เกียรติพลังบวกกูด้วยดิบวกอะไรป้อมตรงป้อมแตกไปแล้ว เครียดว่ะ แล้วลูกก็เครียดว่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันจะตายห่ากันแล้วฟิกเกอร์ด้วยเพื่อน
เฮ้ยข้าพเจ้าขอทำเลนข้าพเจ้าขอหาตังก่อน โอ้เห็นนะครับพยายามดู minimap นะครับพยายามดู minimap เลยแบบนี้ ถามว่าบอกใครบอกตัวเองนะครับ
แม่งกี้กว่าแบบ fighter ไม่ต้องฟื้นฟ้า หรือกูตาย ยืนหลังสุดเลยครับผมไม่สนใจเพราะระยะเราถึง แต่ว่าจะซ้ำอีกทีเขาไม่ได้ครับเพื่อนเขาเข้ามาแล้วเรือมาเป็นต้นเกม มาแทงสายแบบนี้ยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่แต่ว่าในช่วงต้นเกมแบบนี้เรายังขอนะเพื่อนพลังบวกมาแล้ววะ พลังบวกกูตายหมดแล้วเหลือพลังลบพลังลบ แล้วฟิกจังหวะสุดท้าย เวลี่กูดว่ะเพื่อน เฮ้ย ตอนนี้นะครับได้ สติติงคริใหญ่ผมจะขึ้นเป็น Broken Spear ต่อเลยนะครับผมคิดว่าเกมเนี่ย เกาะไม่น่าจะเกินผมตีคร่าวๆประมาณ700ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินนี้นะครับ อย่าไปหาทำนะ นี่ลำบากเพื่อนไม่พอนะครับลำบากตัวเองอีกคือตัวเล่นคนเล่นเนี่ยลำบากสุดนะครับ แล้วลำบากเพื่อนลำบากดาวเพื่อนนะชิบหายไววอดกันหมดครับ ดูดเลือดน่าจะดีไหม ไม่รู้ว่ะ มันเอาไว้นาคอสอะไม่ชอบเข้ามาล้วงผมเว้ย ล้วงเร็วมากแล้วนาคอสตอนนี้โคตรแบกนะครับสกอร์แบบอย่างฉีกเดี๋ยวเวลาที่โดนล้วงเดี๋ยวเพื่อนๆดูผมกดแบบกดดูดเลือดแล้วยิงอะแล้วตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับหาฟาร์มไปก่อน อ่ะจดมา11 นาทีผมจะได้มาแล้วครับ Bow of Slaughter ดูดดำดูดเลือด นี่ครับผมก็เคลียร์เลนไปเรื่อยนะดูเวลาได้เลยว่าผมแอบไปฟาร์มมาประมาณไหนนะครับ ไม่โคตรลำบากเลย เฮ้ยมีสัญญาณจะบวก เอาไปก่อน assist ชิบหายแล้วมันโถมวะ เราไม่อยู่ด้วยอ่ะไม่อยู่ห้าเลย ข้างล่าง เชื่อผมทำเลนอยู่อ่ะ ต้องมีแตกสักป้อมอ่ะ มาว่า ระยะยิงของเราแม่งก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ แต่เพื่อนๆระวังเทวนาถให้ดีนะครับเทวนาถนี่ตัวฉกาจของเราเลย ระยะแม่งพอๆกับเราเลยนะครับถ้าแบบสตันโดนนี่คือตาย 100% นะครับยิง 2-3 จึกที่ หายไววอดเลยเนี่ย เขียนเรื่อยๆครับตอนนี้ ดีที่เขายังไม่ตัดสินใจโถมครับน่าจะไปเอา Dark Slayer ผมคิดว่านะ ยังไงก็เอา Dark ครับคนมันเกมน้ำอ่ะไม่เอา object อยู่แล้ว ดู map ไว้เพื่อนๆสังเกต map ไว้นะครับแล้วก็ เดาเอาอยู่หรือเปล่ายิงยังไงก็โดนนะครับยอนยิงธรรมดาแบบ ไม่เห็นตัวยังไงก็โดนนะครับ ตอนนี้ผมแหลมแล้ว ว่านาคอสแม่งมาแน่ เชื่อผมดิ มาเห็นผมนิ่มเว้ย ไม่นิ่มจริง เอาเช็คตรงนี้ไม่มีเช็คพุ่ม จะล้วงเหรอจ๊ะจะล้วงเหรอจ๊ะ หายละ ดาบแดงกูมาแล้วไง ดาบแดงกูมาแล้วไง ไอตัวไปละ พลังคือพลังบวกเราจะฆ่าศัตรูพลังลบ ไม่เฮ้ยถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยยาวถอยยาวแบบที่ถอยยาว ยิงเอาแอซิดไปก่อน อ้าวไม่โดนด้วยไม่ไงฟิว ฟิว เอาละครับเราฆ่าไป2ครับแล้วเพื่อนเลือกที่จะบุกเลนกลางแล้วได้ในตัวของเทียวนาร์ไปครับ แล้วได้โอ้โหเรียวมาได้ต่ออีกตัวครับแต่ไม่เขาปล่อยดาร์คเจอร์เลนผมครับ ผมคิดว่าดูจากสกอร์แล้วอะ นาคอสจะเป็นตัวที่แบกสุดนะครับ แล้วรองเท้าผมคิดว่า มันไม่สำคัญ มาดิ ขึ้นพลังบวก เจอพลังบุญ พลังโคโดโมอีเวน มันมาดาแล้วไปลวงผมไป2ตัวเชี่ย เรานี่เป็นไงผมบอกเลยว่า ไอตัวของดูดเลือดเป็นโคตรเฟี้ยวนะครับขออนุญาตเซตแป๊บ เอาแบบเต็มเหนียวอะแบบโคตรลุยอะ มา4อันนะ เกิดแล้วกูจะยิงแล้วกูจะเกิดแล้วกูจะยิงกูก็ต้องอดโอม มานะครับ15นาทีนะตรงนี้14 15นาที ผมถ้าให้จริงๆเราควรเราไปรอบเลนเนี่ยเราควรไปทำเลนเหมือนที่ผมถ้าใครดูคลิปบ่อยผมจะไปเดินทำเลนนะครับแต่ว่า เอาวะ late game เราแบกเว้ย ตัว late อะเว้ย ไม่มาวะ เหมือนจะมา มาวะ พื้นพลัง โอ้มีเสียงแบบนี้ เอาไปดึง โอ้โหไม่ต้องกดไม่ต้องกดอันตี้ ไม่ต้องกดอันตี้กันเลยทีเดียว บอกแล้วธนูผมแม่งของแท้ ธนูเทพอะ ธนูเทพอะมาแล้วว่าฟิว ฟิวมาดิมาดิ กูต้องหูดูเลือดดูเลือด นี่ดูหรือตื้ม ดูหรือแดก <laughs> แม่ง ฮิวอย่างแรงตัดคีบหรอ ไม่รู้ซะแล้ว ว่าผมว่ายิงโคตร โคตรแรงตัดคีเบอร์คีเบอร์ ตัดได้ตัดไปตัดได้ตัดไปโอ้โหมีหน้าไปยืนคุมเชิงให้เลยครับ carry ที่มีเอ้ยอ๋อ ลืมดูป้อมเลย โทษทีเพื่อน มากันต่อมากันต่อกูซอยเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนเก็บแตก นี่มันมาแล้วว่ะ นี่โดนเกี่ยวเราตายเลยนะ นี่ถอยก่อนนะ มาตาเราคุมเชิงให้เพื่อนละเพื่อนเราเลือดโลมาดิคลื่นพลังพวก ไอ้พวกคลื่นพลังลบเนี่ยมันทำร้ายเพื่อนเรา เรามันคลื่นพลังบวก จำไว้สอนของเราคือเทพนะครับ เวลามีสัญญาณเพื่อนๆนะครับ เวลามีสัญญาณนะให้ทำเสียงแบบนี้ นะครับผม เวลาที่คนเล่นยอนเวลาคุณที่คุณจับมือถืออยู่อ่ะ คุณเหมือนจับสอนนะครับ นี่แหละคุณจะมีสัญญาณนะสัญญาณจากพลังบวกนะครับอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับ ถ้าไม่เชื่ออย่าลบตู่เอ้ยลู่ <laughs> ไม่เกย เชื่อกูจะไปหากูก็เครียดอยู่กูจะทำไงดีว่าเกมนี้ เคลียร์ก่อนวะอะเรามาเคลียร์เลนให้แวนก่อนแล้วกันนะ แล้วไปขึ้นพลังบวกเป็นบวกกันจริง เชื่อ อะไรครับเนี่ย
Been defeated.
อยากโดนล้วง <laughs> วิ บอกแล้วอย่าให้ผมได้ซอยว่ะ กดโบออฟสโลเทอร์หมดอะนี่กะ กดหมดอะหมดแม็ก ไอฮัทหมดแม็ก หมดโอ้ย เฮ้ยอะไรอะ
Shut down. Ultimate. An enemy has been defeated.
เชี่ยแล้วกดเกิดแล้ว ขายดาบแดงด้วยจังหวะโลกขายเกาะเกิดเข้าไปอีกแล้ว ติดดูดเลือดกูกดไม่ทันอีกชิบหายแล้วกูเซ็ตของแบบนี้ตาย มันแบบมันลนไปหมดเลยอะเมื่อกี้เรามาดูจังหวะจบป้านกันดีกว่าครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้แล้วจังหวะนี้เพื่อนแทงให้จะตายห่าแล้วเพื่อนซอยซอยเข้าไปซอยซอยจบทีกูไม่อยากเล่นเกมนี้ซอย
An ally has been defeated.
เฮ้ย งานเข้าแล้วว่ะ เราแบบเราเพิ่งเกิดด้วยไง เฮ้ยนี่มึงตดหรือมึงอะไรวะเนี่ย กูแรงจัด กูสวน กูสวน กูสวน
Ally has been defeated.
แล้วกู สวนอีกทีแม่งเอ้ย
Has been defeated.
แม่งเอาอีกเม็ดว่ะเชี่ยของอย่างมา แล้วฝั่งตรงข้ามได้ คอสลีเยอร์ไปครับ จากที่เขาจะแพ้อยู่แล้วนะครับ
ถูกโจมตี
โอ้ เกมนี่แต่ว่า ขอเคลียร์ก่อน มึงก็มาดิวะ มาดิวะ จะเกียร์สิ้นชีพไปเลย นาคอสนี่ว่ะนี่พวกนี้ผมบอกแล้วยิงธรรมดาโดนกูตาย เดินเข้าไปไม่ทันว่ะเดินไปจะผลักนี่แหละมันติดเคียวนะครับ มาเอาแบบแดงดีกว่าเดี๋ยวขอเพื่อนเลยแล้วกัน เพื่อนไปขอกูจะเอาเฮ้ยเพื่อนไปให้กูจะเอา นี่ยิงเวลาที่เรายิงโดนนะครับอย่าลืมที่จะ ทำพลังแบบนี้ขึ้นนะครับ เฮ้ย เชียร์อะไรใดดิเพื่อนหมายังไม่ได้เคลียร์เลย เฮ้ย กูตดมึงเหล็กอะไรปานนั้น กินติดจมูกเลยไม่ตดแบบนี้ เฮ้ยให้เกียรติกันหน่อยให้เกียรติความแรงกันหน่อยเพื่อน ให้เกียรติความแรงกันหน่อยว่า เรียวมาถึงกับแบบ ต้องถอยอ่ะ เจอความแรงนี้ก็ต้องถอยอ่ะ ไม่ถอยนี่ก็น่าแหกดูคลิปผมด้วยนะครับ 76% ต้องรอเกาะเกิดผมหายก่อนว่ะหรือไม่ก็โบเคนเปียผมอาจจะเปลี่ยนไปเป็นมอร์นิ่งสตาร์นะครับ เดี๋ยว late game ผมอาจจะยิง creep แล้วก็ อยากได้ยิงคนด้วยผมคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วไม่ก็แรงแบบ แรงจัดแล้วนะยอน ใจผมนิ่งมากนะผมดักตั้งแต่ wave อยู่แบบครึ่งๆกลางๆตอนนี้ wave แบบจะชนบ้านอยู่แล้ว อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวพวกมึงมาจากไหนเนี่ย กูจะดักเลี้ยวม้าคนเดียวจะดูกู warp แล้วกูกลับ อะไร แล้วจะขาย โอ้โห เคียวก็ไม่ได้ใช้ไม่ stun จัด เอาเราฝากด้วยครับ เกี่ยวมาหนึ่งทีใช้เรียวมะใช้ก่อเกิดแล้วเรียวมะแทงกระโดดออกไปได้แล้วโดนโซนจาก skill เทวนาตัวนี้ตายครับเราดูตรงนี้ดีกว่า carry ฝั่งตรงข้ามล้มลงไป โอ้โห ดูแทบไม่ทันครับแต่ก็ใช้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอเชี่ยมันเกิด triple kill แม่เจ้าเว้ย นิดนึงเพื่อน8 วิ ขอคลิป เพื่อน ไอ้ หนึ่งวิหนึ่งวิกูเกิดทันกูเกิดทันกูเกิดทันหรือกู ฟิกแม่งเลย เฮ้ยกูยังอยู่กูยังไม่เสียดาว โอ้ใจกูจะหายกูจะแวบ เกือบเลยครับไม่ไปหาตอนที่แบบผมดักเร็วมาแล้วอยู่ดีแม่งตีเต็มอ่ะเต็มแอลซ้ายเลยนะครับจริงๆ warp กลับก็น่าจะรอด แต่หิวไงคิดว่าเอ้ยโอ้โหแม่งแรงจัดเลยว่ะเชื่อได้กาลีตัวเดียว ตรงนี้ผมคิดว่าเราจะเสียกอสริเยอร์ครับ ผมคิดว่านะ ยังไงก็ต้องเสียว่ะจริง ดูกันยาวๆครับ แต่ขอแบบเป็นยอนอะเป็นยอนไม่ก็เคลียร์ไวอะ ไม่ไหวแล้วว่ะ ถ้ากันบ้านมันต้อง3ดาบแดง2ดาบแดงมันคงไม่พอสำหรับผมละ ก่อเกิดผมก็ใช้ไปหมดละ มาว่ะ เล่นในเพื่อนเล่นในตอนนี้ผมต้องสื่อสารกันบ้างนะครับ โอ้โหกูชื่นใจโรมมิ่งกู ย้ายขึ้นมาพุ่มนี้ครับ กูหนัก <laughs> กูบอกแล้วไปเคลียร์สู่เกินเพื่อน เชื่อ มันถ้าเพื่อนๆเสียก็อสเลเยอร์นะครับ ให้ พยายามเคลียร์ creep แบบเดินเคลียร์ creep เดินเคลียร์ creep เดินเคลียร์ creep นะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นตัวที่เคลียร์ไวๆจริงๆอ่ะเล่นในผมก็คิดว่ายังไหวนะครับแล้วมีหน้าดึงได้สักเกี่ยวสักตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวดูเคลียร์ดิ ต้องเล่นในเพื่อน กูยิงคนมาหน้าแหกหมดอะ มอร์นิ่งตาว่ะ มอร์นิ่งสตาร์ว่ะ มอร์นิ่งสตู ไม่โดนแล้วว่ะ จะเดินชาร์จหน่อย ถอยมาเพื่อน ดีครับโหเป็นโรมมิ่งที่โคตรดีเลยนะบังให้ทุกจังหวะนะครับ เดินช้าแบบนี้ แล้วก็ ห้ามเสียเลือดอ่ะ ผมไม่มีดูดเลือดแล้วอ่ะ จะแตกแล้ว สวยเพื่อน ไอ้เจ้าดาคอนมามันจะล้วงมันจะล้วงมันจะล้วง มึงจะล้วงเหรอมึงจะล้วงเหรอ กูหรือสามดาบแดงนะเว้ย ให้เกียรติกันหน่อย ตาย ฟิลเดด ไอ้เชี่ยพาได้ไงวะ มันคิดนานคิดไม่ออกว่ะ แต่ถ้าจะขึ้นผมคิดว่าถ้าโดนล้วงแม่งก็ ลองดูก่อน ลองวัดกันดูก่อนช่างแม่งละ สวยเพื่อนโอ้โห โอ้โห เฮ้ยกูฟิกติด ไอ้เชี่ยเอ้ยจังหวะโลก สวยงามน้องสวยงามน้องผมสนใจแล้ว ถ้าอย่างนั้น ขายซีรีส์เต็งออก ผมคิดว่าขายซีรีส์เต็งออกช่างแม่งแล้วชิ ไป ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด ไอ้นี่ยังมีคีให้อยู่ ผมคิดว่าแค่นี้ก็ตายแล้วว่ะ มา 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 มากูแทงกันเลยมา มาเพื่อนเรียบร้อยสกุจบดิ เดี๋ยวเพื่อนคลิปคลิป คลิป แม่ง <laughs> ระดับความยากของคอนเทนต์ของ challenge นะครับผมให้แบบ10กะโหลกเลย แชร์ต้นเกมแบบ ถ้าเพื่อนๆโดนหนักกว่านี้อ่ะคือแบบน่าจะแพ้ไปแล้วนะครับ ยังดีที่แบบมีได้สวนบ้างมีได้ดูดเลือดมาสวนนี่กูเกิดเลยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันผมขออนุญาตไปพักนะครับวันนี้ ไปละสวัสดีครับผมไม่ไหวว่ะ